ถ้าเราจำเป็นที่จะต้องไปอยู่ในที่ใหม่ๆ อย่างโรงเรียนใหม่ ที่ทำงานใหม่ หรือว่าประเทศใหม่ อย่างหลายๆคนก็ต้องมาอยู่ในประเทศเดนมาร์กใช่ไหมคะ แน่นอนแหละว่าเราก็จะต้องทำความรู้จักเพื่อนใหม่นะคะทำความรู้จักคนใหม่ๆ แล้วเราจะเริ่มต้นคุยกับเขายังไงดีเนาะ
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right?
จุดเริ่มต้นของการสนทนานะคะ ก็คือการตั้งคำถามค่ะ เราจะต้องตั้งคำถามให้ได้ก่อนนะคะ ถ้าเขาไม่ถามเราก่อนนะคะ ก็เป็นเราเนี่ยค่ะ ถามเขาไปเลย เริ่มจากง่ายๆก่อนนะคะ ถามชื่อกันก่อนนะคะ Hvad hedder du นะคะ Hvad hedder du คุณชื่ออะไรอะนะหรืออยากรู้นามสกุลเขาอีกนะคะ ก็ถามได้ค่ะ Hvad er dit efternavn นะคะ Hvad er dit efternavn นะคะ คุณนามสกุลอะไรนะนะ ถ้าฟังไม่ชัดนะคะ ไม่ถนัดนะคะ จะถามต่อก็ได้ค่ะว่ามันสะกดยังไงอะนะ Hvordan staver du det? Hvordan staver du det? นะ ฟังชื่อแล้วรู้สึกไม่ใช่คนแถวนี้แน่ๆนะคะ ไม่ใช่คนเดนมาร์กแน่ๆนะคะ ก็ถามเลยค่ะว่ามาจากไหนนะ Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? คุณมาจากไหนน่ะนะคะ ถ้าเขาบอกว่าเขามาจากอิตาเลียนนะคะเราอยากรู้ว่า เอ๊ะ มาจากส่วนไหนของอิตาเลียนนะ ก็ถามต่อเลยค่ะ Hvor i Italien er du fra? Hvor i Italien er du fra? นะคะ คุณมาจากส่วนไหนของอิตาเลียนน่ะนะ และทีนี้เขาอยู่เดนมาร์กมานานหรือยังเนี่ยนะคะ ถามเลยค่ะ Hvor længe har du været i Denmark? Hvor længe har du været i Denmark? นะคะ คุณอยู่เดนมาร์กมานานหรือยังนะ ถามชีวิตความเป็นอยู่ในเดนมาร์กของเขาหน่อยค่ะนะเขามาทำอะไรที่นี่นะคะ Hvad laver du? Hvad laver du? นะคะ ก็คือคุณมาทำอะไรนะคะทำอะไรอยู่ตอนนี้นะ เห็นเขาเป็นคนต่างชาติแบบเราไม่รู้เขาไปโรงเรียนสอนภาษาแบบเราหรือเปล่านะคะ ถามเลยค่ะ Går du på sprogskole? Går du på sprogskole? นะคะ คุณไปโรงเรียนสอนภาษาหรือเปล่านะถ้าอยากรู้ว่าเขาทำงานอยู่ที่เดนมาร์กหรือเปล่านะคะ ก็ถามเลยค่ะ Har du arbejde her i Denmark? Har du arbejde her i Denmark? นะ คุณทำงานที่เดนมาร์กหรือเปล่านะคะ ถ้ารู้ว่าเขาต้องมาอยู่เดนมาร์กเป็นเวลานานๆนะคะ ลองถามความรู้สึกเขาหน่อยค่ะนะ Er du glad for at være i Denmark? Er du glad for at være i Denmark? นะ คุณดีใจไหมที่ได้มาอยู่ประเทศเดนมาร์กนะคะ คือ happy ไหมมีความสุขไหมที่ได้มาอยู่ประเทศเดนมาร์กนะ ถ้าอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงมาอยู่เดนมาร์กนะคะ ถามแบบนี้ได้ค่ะ Hvad fik dig til at tage til Denmark? Hvad fik dig til at tage til Denmark? นะคะ อะไรที่ทำให้คุณต้องมาอยู่เดนมาร์กนะ หรือจะถามแบบนี้ก็ได้ค่ะ Hvordan endte du i Denmark? Hvordan endte du i Denmark? นะคะ ตัดสินใจยังไงนะคะ ถึงมาอยู่ประเทศเดนมาร์กนะคะ ตัดสินใจยังไงถึงมาอยู่เดนมาร์กนะ ลองถามความเป็นมาเขาหน่อยค่ะ ว่าเขาเนี่ยทำอะไรมาจากบ้านเกิดของเขานะคะ หรือว่าประเทศเกิดของเขานะ Hvad lavede du i dit hjemland? Hvad lavede du i dit hjemland? นะคะ คุณเนี่ยทำอะไรมาจากประเทศ บ้านของคุณนะคะ ก็คือทำงานอะไรมานะ หรือจะถามแบบนี้ก็ได้ค่ะ Hvad lavede du før? Hvad lavede du før? นะคะคุณทำอะไรมาก่อนหน้านี้นั่นเอง ลองถามเรื่องภาษาดูค่ะว่าเขาพูดภาษาอะไรนะคะ Hvad sprog taler du? Hvad sprog taler du? นะคะ คุณพูดภาษาอะไรนะคะ หรือจะถามแบบนี้ก็ได้ค่ะ Hvad er dit modersmål? Hvad er dit modersmål? นะคะ ภาษาแม่ของคุณนะคะ คือภาษาอะไร ภาษากำเนิดเลยนะคะ คือภาษาอะไรนะ ถ้าอยากรู้ว่าเขาพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยไหมนะคะ ลองถามดูค่ะ Taler du også engelsk? Taler du også engelsk? นะคะ คุณพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยหรือเปล่านะคะ หรือจะถามว่าที่บ้านคุณน่ะพูดภาษาอะไรกันนะคะ Hvad sprog taler I derhjemme? Hvad sprog taler I derhjemme? นะคะ ที่บ้านของพวกคุณน่ะพูดภาษาอะไรกันนะ ลองถามอายุดูค่ะ Hvor gammel er du? Hvor gammel er du? นะคะ คุณอายุเท่าไหร่นะ ลองถามที่อยู่อาศัยเขาสักหน่อยค่ะ Hvor bor du? Hvor bor du? นะคะ คุณอยู่ที่ไหนนะ เขาอาจจะตอบเป็นชื่อเมืองมานะ แต่ถ้าเราอยากรู้ลึกเข้าไปอีกนะคะ อยู่บนถนนไหน มันตั้งอยู่ตรงไหนนะคะ ถามแบบนี้ค่ะ Hvor ligger det henne? Hvor ligger det henne? นะคะเขาก็จะบอกเป็นชื่อถนนหรือว่า อยู่ในตัวเมืองนะคะ i centrum อะไรแบบนี้นะคะ เอ แล้วเขาอยู่กับใครนะ Bor du alene? Bor du alene? นะคะ คุณอยู่คนเดียวหรือเปล่านะคะ แย่ถามไปก่อนนะหรือ Bor du sammen med nogen? Bor du sammen med nogen? นะคะ คุณอยู่กับใครด้วยใช่ไหมนะคะ ก็เป็นการถามการอยู่อาศัยของเขาเนาะ ถามถึงครอบครัวเขาหน่อยค่ะ Er du gift? Er du gift? นะ คุณแต่งงานหรือยังนะคะ Har du familie i Denmark? Har du familie i Denmark? นะคะ คุณมีครอบครัวอยู่ในเดนมาร์กหรือเปล่านะ Har du børn? Har du børn? คุณมีลูกไหมนะแล้วถ้ามีกี่คนล่ะ Hvor mange børn har du? Hvor mange børn har du? นะ คุณมีลูกกี่คนนะคะ ถ้าสมมุติเขามีลูกสาวลองถามอายุลูกสาวเขาดูหน่อยค่ะ Hvor gammel er din datter? Hvor gammel er din datter? นะคะ ลูกสาวของคุณอายุเท่าไหร่ ถ้าสมมุติเขามีลูกชายด้วย ลองถามเขาหน่อยลูกชายเข้าโรงเรียนหรือยัง Går din søn i børnehaven? Går din søn i børnehaven? นะคะ ลูกชายของคุณเข้าโรงเรียนอนุบาลหรือยังนะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนที่เราคุยด้วยเป็นผู้หญิงนะคะ แล้วเขามีสามีแล้วนะ เราจะลองถามถึงสามีเขาดูก็ได้นะคะ Hvad laver din mand?
Hvad laver din mand นะคะ สามีของคุณทำอะไรนะคะ คือทำอะไรอยู่ทำงานอะไรนะ ถ้าสมมติเพื่อนที่เราคุยอยู่ด้วยเนี่ยเป็นชาวอิตาเลียนนะคะ แล้วเราอยากจะถามเขาว่าแฟนของเขาเนี่ยเป็นชาวอิตาเลียนเหมือนกับเขาหรือเปล่านะ ลองถามแบบนี้ดูค่ะ Er din kæreste også italiener? Er din kæreste også italiener? นะ แฟนของคุณเป็นคนอิตาเลียนเหมือนกับคุณหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเราอยากจะถามชาติที่มันแตกต่างไปจากคนที่เราคุยด้วยนะคะ เราไม่ต้องใส่ også เข้าไปนะคะ เพราะ også มันหมายถึงอะไรที่มันต้องไปด้วยกันนะ ก็ตัด også ออกถามแบบนี้ได้เลยค่ะ Er din kæreste dansker? Er din kæreste dansker? นะคะ แฟนของคุณเป็นคนเดนมาร์กหรือเปล่านะ ลองถามถึงพี่น้องดูบ้างค่ะ Har du nogen søskende? Har du nogen søskende? คุณมีพี่น้องบ้างไหมนะ Hvor mange søskende har du? Hvor mange søskende har du? คุณมีพี่น้องกี่คนนะ ถามถึงช่วงเวลาว่างเขาทำอะไรบ้างนะคะ Hvad laver du i din fritid? Hvad laver du i din fritid? เวลาว่างคุณทำอะไรบ้างนะ Kan du godt lide at spille fodbold? Kan du godt lide at spille fodbold? คุณชอบเล่นฟุตบอลไหมนะคะ ถามถึงเพื่อนบ้างค่ะ Har du danske venner? Har du danske venner? คุณมีเพื่อนเป็นคนเดนมาร์กไหม Har du kontakt med andre italienere her? Har du kontakt med andre italienere her? คุณได้ติดต่อเพื่อนที่เป็นชาวอิตาเลียนที่นี่บ้างหรือเปล่า ถามถึงภายภาคหน้ากันบ้างค่ะ เรื่องของอนาคตในเดนมาร์กนะ Hvad vil du gerne lave i fremtiden? Hvad vil du gerne lave i fremtiden? นะ ในอนาคตเนี่ยคุณคิดว่าคุณจะทำอะไรนะ Vil du blive i Danmark? Vil du blive i Danmark? จะอยู่ที่เดนมาร์กเลยไหม พอคุยกันเริ่มถูกคอนะคะ ลองชวนกันไปกินกาแฟข้างนอกกันสักแก้วหน่อยนะ Har du ikke lyst til at gå med hen og drikke en kop kaffe? Har du ikke lyst til at gå med hen og drikke en kop kaffe? นะ คุณอยากจะไปดื่มกาแฟด้วยกันสักแก้วไหมนะคะ งั้นก็ขอเบอร์ไว้ติดต่อกันซะหน่อยนะคะ Hvad er dit telefonnummer? Hvad er dit telefonnummer? นะ เบอร์โทรศัพท์ของคุณเบอร์อะไรนะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ 30 คำถามเพื่อทำความรู้จักเพื่อนใหม่นะ ก็หวังว่าจะได้เพื่อนใหม่พร้อมเบอร์โทรศัพท์กันทุกคนนะคะ ที่นี่เขายังนิยมขอเบอร์โทรศัพท์กันอยู่นะคะ เพราะเขาไม่ได้นิยมเล่นไลน์เหมือนบ้านเรานะคะ เขาจะใช้เป็น WhatsApp มากกว่านะคะ หรือว่า Messenger ใน Facebook นะ ถ้าเราจะขอ Facebook เขานะคะ ก็ถามแบบนี้ก็ได้ค่ะ Har du Facebook?
Har du Facebook นะคะ แบบนี้ก็ได้นะ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะคะ ก็ติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นประโยคคำถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไร
Hvad hedder du? Hvad hedder du? Hvad hedder du?
คุณนามสกุลอะไร
Hvad er dit efternavn? Hvad er dit efternavn? Hvad er dit efternavn?
คุณสะกดมันยังไง
Hvordan staver du det? Hvordan staver du det? Hvordan staver du det?
คุณมาจากที่ไหน
Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra?
คุณมาจากไหนของอิตาลี
Hvor i Italien er du fra? Hvor i Italien er du fra? Hvor i Italien er du fra?
คุณอยู่เดนมาร์กมานานเท่าไหร่แล้ว
Hvor længe har du været i Danmark? Hvor længe har du været i Danmark? Hvor længe har du været i Danmark?
คุณทำอะไรอยู่
Hvad laver du? Hvad laver du? Hvad laver du?
คุณไปโรงเรียนสอนภาษาหรือเปล่า
Går du på sprogskole? Går du på sprogskole? Går du på sprogskole?
คุณทำงานที่เดนมาร์กหรือเปล่า
Har du arbejde her i Danmark? Har du arbejde her i Danmark? Har du arbejde her i Danmark?
ดีไหมที่ได้มาอยู่เดนมาร์ก
Er du glad for at være i Danmark? Er du glad for at være i Danmark? Er du glad for at være i Danmark?
คุณตัดสินใจยังไงถึงมาอยู่เดนมาร์ก
Hvordan endte du i Danmark? Hvordan endte du i Danmark? Hvordan endte du i Danmark?
คุณทำงานอะไรมาจากบ้านเกิดของคุณ
Hvad lavede du i dit hjemland? Hvad lavede du i dit hjemland? Hvad lavede du i dit hjemland?
คุณทำงานอะไรมาก่อนหน้านี้
Hvad lavede du før? Hvad lavede du før? Hvad lavede du før?
คุณพูดภาษาอะไร
Hvad sprog taler du?
Hvad sprog taler du? Hvad sprog taler du?
ภาษาแม่ของคุณคืออะไร
Hvad er dit modersmål? Hvad er dit modersmål? Hvad er dit modersmål?
คุณพูดภาษาอังกฤษด้วยหรือเปล่า
Taler du også engelsk? Taler du også engelsk? Taler du også engelsk?
คุณพูดภาษาอะไรกันที่บ้าน
Hvad sprog taler I derhjemme? Hvad sprog taler I derhjemme? Hvad sprog taler I derhjemme?
คุณอายุเท่าไหร่
Hvor gammel er du? Hvor gammel er du? Hvor gammel er du?
คุณอยู่ที่ไหน
Hvor bor du? Hvor bor du? Hvor bor du?
มันอยู่ตรงไหน
Hvor ligger det henne? Hvor ligger det henne? Hvor ligger det henne?
คุณอยู่คนเดียวหรือเปล่า
Bor du alene? Bor du alene? Bor du alene?
คุณอยู่กับใครบ้าง
Bor du sammen med nogen? Bor du sammen med nogen? Bor du sammen med nogen?
คุณแต่งงานหรือยัง
Er du gift? Er du gift? Er du gift?
คุณมีครอบครัวที่เดนมาร์กไหม
Har du familie i Danmark? Har du familie i Danmark? Har du familie i Danmark?
คุณมีลูกไหม
Har du børn? Har du børn? Har du børn?
คุณมีลูกกี่คน
Hvor mange børn har du? Hvor mange børn har du? Hvor mange børn har du?
ลูกสาวของคุณอายุเท่าไหร่
Hvor gammel er din datter? Hvor gammel er din datter? Hvor gammel er din datter?
ลูกชายของคุณเข้าโรงเรียนอนุบาลหรือยัง
Går din søn i børnehave? Går din søn i børnehave? Går din søn i børnehave?
สามีของคุณทำงานอะไร
Hvad laver din mand? Hvad laver din mand? Hvad laver din mand?
แฟนของคุณเป็นคนอิตาเลียนด้วยหรือเปล่า
Er din kæreste også italiener? Er din kæreste også italiener?
คุณมีพี่น้องบ้างไหม
Har du nogen søskende? Har du nogen søskende? Har du nogen søskende?
คุณมีพี่น้องกี่คน
Hvor mange søskende har du? Hvor mange søskende har du? Hvor mange søskende har du?
เวลาว่างคุณทำอะไร
Hvad laver du i din fritid? Hvad laver du i din fritid?
คุณชอบเล่นฟุตบอลไหม
Kan du godt lide at spille fodbold? Kan du godt lide at spille fodbold? Kan du godt lide at spille fodbold?
คุณมีเพื่อนเป็นชาวเดนมาร์กไหม
Har du danske venner? Har du danske venner? Har du danske venner?
คุณได้ติดต่อชาวอิตาเลียนคนอื่นๆที่นี่ไหม
Har du kontakt med andre italienere her? Har du kontakt med andre italienere her?
ในอนาคตคุณอยากทำอะไร
Hvad vil du gerne lave i fremtiden? Hvad vil du gerne lave i fremtiden? Hvad vil du gerne lave i fremtiden?
คุณจะอยู่เดนมาร์กเลยไหม
Vil du blive i Danmark? Vil du blive i Danmark? Vil du blive i Danmark?
คุณอยากจะไปดื่มกาแฟด้วยกันสักถ้วยไหม
Har du ikke lyst til at gå hen og drikke en kop kaffe? Har du ikke lyst til at gå med hen og drikke en kop kaffe? Har du ikke lyst til at gå hen og drikke en kop kaffe?
เบอร์โทรศัพท์ของคุณเบอร์อะไร
Hvad er dit telefonnummer? Hvad er dit telefonnummer? Hvad er dit telefonnummer?